สวัสดีค่ะ มาพบกับรัชนีอีกแล้วค่ะ ช่วงวันเสาร์ค่ะ เกือบเที่ยงแล้วค่ะ เหนื่อย คิดว่าวันเสาร์จะได้คลิปเยอะเนาะ ก็ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นไม้ที่เราปลูกไป เมื่อวันก่อนๆเนาะ วันก่อน อุ้ยบอกเลยค่ะว่า ต้น ใบย่านางบ้านรัชนีเยอะมากค่ะ เยอะจริงๆ อู้เวลาหน้าหน่อไม้เนาะไม่อดเลยนะ ฉันก็ยังคิดว่าจะปลูกใบย่านางขายดีไหมเนาะเนี่ย <laughs> อะไรก็ต้องขายหมดเนาะ ก็ดีเหมือนกันนะ ทำน้ำใบย่านางขาย เนี่ย อู้เยอะมาก ใบย่านางเยอะมาก หลายต้นจริงๆ เราต้องปลูกให้มันเป็น เป็นวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะ ทำใบย่านางขาย น้ำใบย่านาง เขาเห็น ราชินีเคยเห็นเขากินนะ ป้องกันโรคอะไรไม่รู้นะ อันนี้ก็ต้นกลุ่ม ปักไม้เอาไว้ กลุ่มก็ชอบกิน นี่เดี๋ยวมาดูต้นไม้กันก่อนค่ะ คลิปนี้ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ กวางตุ้งเนาะ กวางตุ้งเขาเป็นอะไรที่แบบ เกิดเร็วมาก เร็วสุดๆ งอกเร็วมาก เดี๋ยววันไหนไปสีคิ้วจะไปเอาเต็นท์ ไปสีคิ้วเนาะ ไปเอาเหล็กมาทำห้องวางของ ชั้นที่ห้องวางของ เอ้ย ห้อง ห้องเก็บของ ว่าจะไปเอาเต็นท์ ไอ้โครงเหล็ก โครงเต็นท์น่ะ โครงเต็นท์เก่าๆที่ ที่อยู่บ้านที่สีคิ้วอะ เอามาทำเป็นโรงเรือนดีกว่า กางเอาไว้แล้วก็เอาสแลมคลุม เพราะว่าจะให้เราไปทำเองขุดหลุมเองก็ ไม่ไหว จะไปไว้ทางนู้นแทน อันนี้เป็นต้นผักชีเนาะ ผักชีที่ปลูกเมื่อวาน เมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู นี่ครับต้นเม็ดผักชี ให้ดูเด้อมันจะงอกเปล่า จะงอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมารดน้ำ ไม่เคยปลูกผักชีสวยเลยอ่ะ อันนี้เอาผักบุ้ง เอาผักบุ้งเรางอกแล้วค่ะ ผักบุ้งงอกแล้ว นี่เม็ดผักบุ้งงอกแล้ว ไปก็จะได้กินอาหารของตัวเองเนี่ย หันมาดูด้านนี้บ้าง โอ้ยกุหลาบ เมื่อวาน เมื่อวานนี้กุหลาบอยู่บนแคร่ข้างหลังค่ะพี่น้องเหี่ยว เกาะเหี่ยวหมดเลยอ่ะ ฉันก็สงสัยโดนแดดแรงแหละ ก็เลยย้ายมาอยู่ที่แบบว่า ร่มๆนิดนึง โอ้ยใบยานางนั่น ตรงเสาก็มีค่ะใบยานางน่ะ อันนั้นก็ใบยานางน่ะ เราจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ขายต้น ขายใบยานาง อืมหอมมาก อืมมะเขือถั่วพริก ต้นข้าหลวง ไอ้ข้าหลวงทำไมใบมันหยิกๆหยอกๆมีอะไรค่ะ วันนี้ชมสวนกับรัชนีก่อนเด้อ เดี๋ยวชมสวนเสร็จก็จะไปตากผ้าไม่ตากผ้าเลย โอ้ย มะลิซ้อนดิฉัน เอ่อ ดอกทานตะวัน หอมอะหอมมันกลิ่นเห็ด หอมมันกลิ่นดินเลย นี่ สาระแหน่ สาระแหน่สาระแหน่เอ้ยเมื่อวานนี้เรากินส้มตำเอ้ยกินขนมจีนลืมเอาสาระแหน่ไปใส่แหมลืมค่ะลืม ตัว ทำอะไรไปเยอะมันก็ลืมนี่แหละค่ะ โอ้ยกุหลาบฉันสวยมากค่ะเมื่อวานนี้เกาะเหี่ยวเลยนะสีขาวเกาะเหี่ยวเลยนะพอมาอยู่ในร่มโอ้เย็นสบาย มีร่มมีแดดลำไร บนแคร่เมื่อวานเนี่ยฉันวางไว้ตรงนี้นะเนี่ยวางไว้ตรงนี้เลยนะ เกาะโดนแดดช่วงช่วง ช่วงบ่ายแดดจะโดนตรงนี้เต็มเต็ม โอเคโอเคโอ้ฉันจะได้กินกวางตุ้งก่อนเขาละเด้เนี่ยผักผักกะละมัง ฉันอยากลุ้นมากว่าฉันจะได้กินผักชีไหม นี่มะขามเทศ มะขามเทศก็มีนะคะนี่มะขามเทศ พันธุ์นี้พันธุ์สีชมพูเนาะ อร่อย ก็เลยเอามาเพาะอ่ะ เดี๋ยวจะเอาไปลงดิน นี่งอกเฉยงอกเฉยพันธุ์สีชมพูด้วย ปลูกในต้นก็ได้เนาะ นานขนาดไหนก็รอปลูกแบบเมล็ดนี่แหละพูดผิดปลูกแบบเมล็ด มันจะได้มีรากแก้ว นานแค่ไหนก็รอ อ่ะ เดี๋ยวรัชนีจะไปตากผ้ากันต่อนะคะคือมีแต่งานบ้านนะคะ <laughs> ยังไงก็ดูคลิปให้กันหน่อยนะคะ แล้วออกก็ยังเก็บตกประตูประตูเล็กอยู่นะประตูเล็กอยู่เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยน่าจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นแก้วมังกรอุ้ยแก้วมังกรปลูกง่ายๆ <laughs> กล้วย กล้วยขวนเรือนอ้อยขวนเรือน ไปตากผ้ากันก่อนค่ะ ตากผ้าค่ะ <laughs> แม่บ้านค่ะก็จะทำงานไปบนไปนะเป็นเรื่องปกติ มีแม่บ้านคนไหนบ้างคะที่ไม่บ่น <laughs> ไม่น่าจะมีเนาะ นะรัชนียังชอบบ่น ก็นั่นแหละมันเรื่องไหนมันพอบ่นมันก็บ่นจ้ะไหนไม่บ่นก็ไม่บ่น โอ้ยเขาบ่ได้เอา ที่ติดประตูครัว ที่ดูดอะเออแม่เหล็กดูด ประตูไม่มี คือเปิดเอาไว้มันก็แบบตีเข้าตีออกลมมาก็ตีเข้า ตีเข้าตีออกยังไงก็งงมันกันจะเสียไม่ได้ประตู อ่ะ มันจะพังไหมน้อ บางทีก็เวลา ง่างออกก็ยังแรงชนฝาดังตึงตึง ตกใจเหมือนกันวันนี้แดดแรงมากค่ะแดดแรงมากสองวันละ หลังจากที่ฝนตกไปรอบนึงเนาะวันหนึ่งทำให้อากาศแบบร้อนสองวันเลยนะ ร้อนหลายก็ไม่อยากออกจากบ้าน น่ะทางนู้นนะทางนู้นจะบ้านนะจะเป็นทุ่งนาเนาะฝั่งนู้นเนาะ ไปอีกนิดเดียวก็จะเป็นทุ่งนาฉันว่าฉันจะไปหาเก็บผักบุ้งผักบุ้งตั้งนานเลยฉันยังไม่อยากไปเลยแดดร้อน พี่เล่นเราเดี๋ยวไม่ค่อยอยากจะไปไหนพี่น้องเลย ไม่ค่อยอยากออกจากบ้านเท่าไหร่วันนี้ก็ว่าจะไปวังน้ำเขียวเนาะ ว่าจะไปดูเออดอกไม้อยากไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ ปีที่แล้วก็อยากไปแต่ว่าก็ไม่ได้ไป มันร้อนปีที่แล้วก็ร้อน ปีที่แล้วที่ไปช่วงที่ลุงพลเข้าไปวังน้ำเขียวเนาะไปกับท่านที่ทนายตั้มมันเนาะโอ้โหกะว่าจะไปเที่ยวนะช่วงนั้นแหละ พอไปแล้วอ๋อไม่เอาไปดีกว่าร้อน <laughs> ร้อนเลยไม่ไปเลย ปีนี้ไม่รู้จะไปหรือเปล่าพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะเป็นวันสุดท้าย สำหรับเทศกาลเออ ดอกไม้บานเนาะน่าจะใช่ที่ วังน้ำเขียวไม่รู้ว่ารัชนีจะจะไปหรือเปล่า คือ ก็อยากไปเปลี่ยนบรรยากาศการถ่ายคลิปบ้างนะ เอฟ ซี จะได้ไม่เบื่อ เอฟ ซี ก็จะดูแต่เราทำงานบ้านทั้งวัน คือมีงานบ้านทำตลอดเลย โอ้แดดแดดร้อนมาก แดดร้อนจริงเดี๋ยวรองเท้าเขาไม่ได้เอามาด้วย รองเท้าอยู่หน้าบ้านหมดเลยนะพี่น้องสามคู่ก็อยู่หน้าบ้าน ก็เอามาแล้วแหละแต่ที่ก็ใส่ไปหน้าบ้านแล้วก็ลืมใส่มาหลังบ้านไม่เป็นไรทนได้ เออเขาเรียกอะไรนะ ฝึกความอดทน นะจ๊ะ ว่าเราจะอดทนได้ขนาดไหน เนาะ ฝึกความอดทนฝึกความอดทน เดี๋ยวจะไปเช็ดกระจกอีกค่ะ คือเราก็เช็ดไม่เป็นหรอกกระจกอ่ะเราก็ดูคลิปดูอะไรเข้ามาตั้งนาน เตรียมอุปกรณ์ประมาณสองวันค่ะกว่าจะได้เช็ดกระจก คืออุปกรณ์มันไม่พร้อมทันทีอ่ะเช็ดไม่เป็นเช็ดไม่เป็นเพราะไม่เคยเช็ดก็เลยไปหาซื้อซื้อซื้อไม้เช็ด อ่ะพอซื้อไม้เช็ดมาแล้วอ้าว มันก็ต้องมีป๊อกกี้สำหรับใส่น้ำยาล้างก่อนเนาะล้าง น้ำยาล้างกระจกก่อนถึงจะเป็นน้ำยาเช็ดกระจกฉันก็ต้องไปซื้อ <laughs> ก็เลยเอ้าเมื่อวานนี้ได้ครบแล้วสำหรับของเดี๋ยววันนี้อารมณ์ดีน่าจะเช็ดนะคะต้องใช้อารมณ์อีกนะฉัน จ้ะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จบก่อนนะคะเดี๋ยวตากผ้าเสร็จก่อนนะคะพี่น้องบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย